หนึ่งสองสามยอมมือสบาย
สบายดี แขกผู้มีเกียรติ แขกผู้มีเกิบทั้งหลาย
ที่ได้เสียสละชีวิตเข้ามาฟังพวกเขาเนี่ย มีโอกาสได้ไปงานเปิดโตหนังเรื่อง Transformers ภาคล่าสุด ภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่ที่ที่เจ็ดเอ้ยที่ห้าเป็นภาคเอ้ยที่หก
ทุกภาคเลยซะเอออะ
เออทุกภาคเลย
เออร่วมกันร่วมกัน
เป็นภาคที่หกซึ่งจักรวาล Transformers เป็นจักรวาลที่มีมาเยื่อยาวนานละ กูเบิ่ง Transformers ตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคสองภาคสามเบิ่งน้อยหนึ่งแล้วข้ามมาเบิ่งห้าหลังจากนั้นก็บ่ได้ติดตามเลยว่า Transformers มันมีไปฮอดใส่แล้วเนื้อเรื่องเป็นจังไดตัวละครเป็นจังไดก็บ่ติดตาม
คืออันน่ะ Transformers นี่บุกยังได้เบิ่งแบบพวกภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเบิ่งหน่อยนึงแต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวนี่จื้อบ่ได้ว่าเคยเบิ่งหรือว่าบ่เคยเบิ่งเพราะว่ามันบ่บ่มีความคิดในสมองเลยว่าฉากไหนวะอีหยังซี้นะบ่จื้อเลยมันห่างจากภาคเก่าโดนบ่
อืม โอ้ห่างจากภาคเก่า
สักปี
โอ้กับประมาณบ่โดนปีสองปีอะ
เอ้า คือภาคที่ได้ยินว่าห่วยสุดก็อาจจะเป็นภาคสามภาคห้าที่เขาว่าบทมันบ่ค่อยดี
อืม ใจกลางหรือใจความสัมพันธ์ของหนังตระกูล Transformers อ่ะเออมันคือความสัมพันธ์ของคนกับรถหนังภาคนี้รู้สึกว่ามันจะย้อนกลับเข้าไปสู่จุดเริ่มต้นของมันทุกอนูของมันความรู้สึกกูรู้สึกว่าม่วนมันฮาและที่สำคัญคือมันมีความสยองขวัญมีดราม่าหน่อยๆแต่กูก็บ่ว่ารู้สึกอินปานนั้นแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าบ่ค่อยปานใดกับภาคนี้รู้สึกเฉยๆมันกับมันแต่ว่าบ่ถึงความ
อ่า อ่าอ่า
make sense ทุกอย่างจะโง่ก็โง่เอาซื่อๆปะสิเก่งก็เก่งเอาซื่อๆเออเลยเฮ็ดให้กูมุดมัดหน่อยนึงแล้วเรื่องแล้วเรื่องนี้จะเป็นหนังเรื่องแรกที่บ่มีพระเอกนางเอกอืมกูว่านางเอก
อืมอืมอืม
Little Mermaid โอเคสุดละคันมาเทียบกับหนังเรื่องนี้ <laughs> เออยังลามมาได้อีกอยู่
ยังยังลามมาได้อีกเลย ตัวเด่นซะบุมีพระเอกนางเอกแต่ว่ามันจะมีตัวละครเด่นอันน่ะคือหนังสไตล์แบบพวก
แม่
Transformer มันเป็นหนังพวกแอคชั่นแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วฉะนั้น
อืม
ซี จี แม่งใช้หลายแต่โดยรวม ซี จี ถ้าโดยรวมนะโอเคบอโอเคดีเลยแต่มันยังมีบางฉากที่แม่งเห็นแล้วมันยังเอียงว่าลอยๆอยู่
ดี ดี ลอยลอยลอย
ลอยเติบบ่ว่าฉากนี้ถึกจับไปสินะกูเห็นตัวละครหมุน
เสื้อว่าทุกคนจะเห็นด้วยกัน
เห็นเห็นเห็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของหนังเรื่องนี้แน่นอน ซี จี ล้วนๆแต่มันจะมีอยู่อันหนึ่งคนดอกบ่ว่า
แม่นแม่น เออบ่ต้องเว้าก็ได้แต่เว้ามาหมดปานนี้แล้วบ่ต้องเว้าก็ได้นั่นแหละมันมันปล่อยมาได้จั่งไดวะมึงควรทุ่มงบอีกนิดนึงอะนะให้มันดีๆไปเลย
อืมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นนำ Transformer เด้ตัวละคร Transformer ทุกตัว
เออ แปลงร่างแปลงร่าง
แมน Optimus
ต้องยอมมาฉากแปลงร่างภาคนี้เท่เท่มันค่อยๆแบบเปลี่ยนไปทีละขั้น
อืม อืม
คือเป็นภาคตะกี้หรือว่าภาคการ์ตูนที่เป็นพวกเน็ตการ์ตูน
อืม
ฮากเลยซะ
<laughs>
คือภาคตะกี้เห็นมันจะโอ้กินแห้งอยู่เลย
ต่อ
<laughs> ข้อเสียน่าจะเป็นพวกเพลงเนื้อเรื่องบทแปลกๆนะมันบ่บ่ make sense นะ
กูว่าบางอย่างมันเราบ่ปฏิปต่อเด้อสำหรับกูเด้
อ่าอ่ามาได้ยังไงอหย่างได้จังไดมันอยู่ดีก็อยู่มาอย่างซี้
อ่า อันนั้นกับเมนสองมาคือการเรียงลำดับการเล่าทางภาพการสื่อทางภาพนะ
อืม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 
มันมันบ่ค่อยจะจะเรียนไหลไปเลยสำหรับกู
อ่าอ่าอ่า
อืมยังบ่ค่อย smooth เทื่อ
สำหรับข้าพเจ้าเองถือว่าหนังนี้คะแนนคะแนนเนาะ
อืม
เก้าจุดห้า
เดี๋ยวเขายังไม่ได้สรุปคะแนนเธอเขาบอกความรู้สึกก่อน
โอ้ยังวะโอเคครบสึกแล้ว
เออโอ้ยบักฮานคิดสูตรแล้วมึง
<laughs> จุดจุดที่บ่เด่นเด้อที่ว่าที่ว่าบ่บ่ได้เรื่องปานใดแม่นเพลงแล้วก็การจัดลำดับก็คือคิมเว้าหั้นแหละยังยังบ่ปานใดแต่ถามว่าถ้าไผว่ามักเรื่องแอคชั่นเรื่องความมันมันยอมรับมันอีหลีถือว่าโดยรวมดีเรื่องแอคชั่นเรื่องใช้แบบ ซี จี อย่างแม่นดีเบิด
อืม
สำสำสำหรับตัวข้อยเองเด้เออแต่แต่ผู้อื่นบ่ฮู้แต่ว่าดีดีตอนนี้ดี
บ่จื่อได้ว่าภาคก่อนๆนะมันมีพวก Transformer ที่เป็นตัวละครที่สามารถแปลงร่างกายเป็นสัตว์ได้บ่แต่ว่าภาคนี้มันมีพวกสัตว์ปีกสัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำนี่บ่มั่นใจว่าสิมีบ่ในอนาคตนี่
มี
โบริษัทของบุกเครื่องน้ำ
ใช้คำว่าของน้ำมีนางอยู่กลางนี่แหละ
นี่
เออแม่นแม่นอันแต่ว่าตัวน้อยกว่าจระเข้หน่อยนึงเลย
แม่นแม่นแม่น
กะกะซิบ่แม่นกูดอก
<laughs> คือที่เราเห็นมันจะมีพวกเสือแรด
แรป
แรด
นก
แรด
แล้วก็กอริลลาตัวละครภาคนี้มันถ้าถามว่ามันเกียร์บทกันดีบ่ก็บ่ปานใดซะ
ปานใดบ่ปานใดบ่ปานใด
อันเรื่อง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 บ่บ่ปานใด
บทบทบทนี่ถือมันยังยังอ่อนอยู่สำหรับกูเพราะว่ามันว่าไงแหละมันไปเน้นที่ความแอคชั่นเท่ากับบ่ว่าหนังแบบสินะว้าววันนี้มึงว้าว
มาฮอดเรื่องตัว
อย่าจับไมค์สั้น
อันมาฮอดเรื่องตัวร้ายเนาะสร้างมาได้แข็งแรงเนาะมีพลังเหนือกว่าธรรมดาถือว่าตายยากว่าซั่นซะตายยากอืม
คือตัวไล่นำไปสิบเก้าตัวตัวดีเฮานำแค่เก้าสองเก้า
แม่น
ซื่อบัตรซีดีกับแบบมาประจันบานกันบัตรซีตายก็ตายเอาซื่อ
อืม
บัตรซีฟื้นกับฟื้นเอาซื่อแต่สำหรับกูหนังเรื่อง Transformer ซื้อตอนนี้
อ่า Rise of the Beast
Rise Rise of the Beast เต็มสิบภาคนี้กูให้แบบเกรงใจเมเจอร์หกทับสิบ
โอ้ต่ำ
ก็กูบ่อยากนึกภาพบ่เกรงใจเลยตอนนี้ ส่วนตัวนี่คะแนนให้ประมาณ แปดจุดห้า
ตรงใจดังกูมึงดิ
หนังดี
อันสำหรับข้อยเองเนาะหนังนี่ก็บ่เคยเบิ่งคือกัน
อ่า
บ่เคยติดตามภาคที่ผ่านมาบ่เคยเลยมาเริ่มต้นที่ภาคนี้
เนาะ อืม
บ่รู้เรื่องเลยรู้แต่บักสีเหลืองนั้นแม่นหยัง
อ่าอ่าอ่า
เออบักรถอันบรรทุกสีแดงนั้นแม่นหยัง
อ่าอ่าเพราะว่าตัวละครเด่น
อืม
เว้าครับว่าภาษามันน้องโง่
เนี่ย
โอเคอืมประมาณนั้นอืม
อืมมึงมึงมึงโง่อยู่แล้วเกม
แม่นแล้วอันน่ะแต่ที่เบิ่งเนาะก็ถือว่าประทับใจในระดับหนึ่ง
อืมอืมอืม
ให้ เก้าจุดห้า
เห็นเนาะ
ทับเต็มเต็มสิบอืม
แม่น
แต่ว่า Transformers ก็เป็นหนังที่ทุกคนควรค่ากับการเบิ่งในโรงคือเราย้ำแมน
แต่ว่าหรือว่าถ้าไหนที่บ่อยากไปโฮงเนาะและแม่น
บรรยากาศ
search เข้าไปในอันอันเว็บเถื่อนเนาะว่าอันดูหนังฟรีก็ได้เนาะมันสิออกมา
อีตบหน้ามึง
ตัดต่อกันนี่มึงกันเอง
ไปจับหัวมึงไงแต่จะได้ก็สร้างคลิปนี้ก็ขอขอบใจ Major Cineplex ที่ว่าเซิร์นเฮาไปงานเปิดตัวในมื้อนี้เดี๋ยวถ้าอีกเทื่อนึงกับอ่า The Flash
อ่า search
อ่า The Flash ภาคล่าสุด
ก็อยากให้ search มาอยู่เพราะผู้สาวหลาย
เวลาหลายแมน
แต่เราเกี่ยวหนัง
แล้วก็ต่อไปกับ Indiana Jones โอ้ยเรื่องนี้น่าสนใจเลยเป็น
อินเดียนาโจน
อินเดียนาโจนอืม
เฮ้ย ลืมเบิ่งลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง Transformer ตัวนี้
เนี่ย
ตอนจบมันจะมี end credit ตัวหนึ่งที่เฮ็ดให้ เอ๊ะ
อ่า
ตัวนี้ดีดีดี end credit ดีตัวนี้บอกเลย
โจโจโจ
เออโจโจโจมาจอ
อืม
เจโจ
ย โจโจโจมาจอย
โจ
อ่า
เออ
จีจีโจโจโอเคเดี๋ยวเราสามคนขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายนี้เนาะ
สนานแต่ไม่บายนะเจ้า
สนาต่อบ๊ายบาย
ร้านถอดหลังเป็ด
ก็ขอบใจ